โอ้ สวัสดีค่ะ วันนี้สบายสบายบ้านนาพากินจุตับนะคะ เพิ่งเอาด้วยจ้าพี่น้อง ตับ ตอนใหญ่ๆค่ะ ตับแล้วก็เนื้อ แล้วก็แก้วขมๆนะคะ เนี่ยค่ะ กินแก้วจุ กับปักมะระค่ะ มะระขี้นกก็มี หอมแขกก็มี ใบบัวบกค่ะ ใบบัวบก หอมป้อม หอม จะกินหอมแขกนี่แหละแซ่บๆ กับน้ำกระเจี๊ยบ แอตตา เนื้อลวกน้ำค่ะพี่น้อง มาลวกแซ่บๆลวกให้ฝรั่ง เดี๋ยวใบบัวบกห่อนะคะ ห่อตับค่ะ ห่อตับแล้วก็ห่อเนื้อ กระเทียม
Ja, men ja, det är jättefin grej. Va?
คืออยากกินไหมพี่น้องมัน
Yeah, you can do that. Yeah. Okay, if you want, you can give like 5 minutes, 10 minutes on your own and meet.
กินมือเลยค่ะ มันไม่สอนไม่สอน
Jag har satt upp allt.
มาได้จ้ะพ่อในธนากร มันนี่ว่างค่ะ แฟนพาไปเที่ยวในเมือง หากินข้าวโรงแรม เนื้อ
Det här känns ju spännande. Vi ska ju också ta oss nu till det här templet och sen ska vi se vandra.
Vad gott.
Mm.
Gott. ภาษาสวีเดนวันละคำนะคะ Gott คืออร่อย
Det finns inget problem om jag får träffa en munk. Jag trodde att jag inte får göra det. Det är bara du och Therese som ska få träffa min munk.
Jag och Therese och du ska.
Ja, men jag kan väl få träffa en annan munk?
แซ่บหลายแซ่บหลาย
Why are you saying that? Why are you doing this?
Nu börjar det bli lite konstigt.
Nu känns det som att ens mamma och pappa bråkar.
กำลังกินอยู่ค่ะ
Alltså alla säger att somaler är så heliga, att de talar över hela
เดี๋ยวบุญลุงน่าสิเฮ็ดเนื้อกวางสู่กินเด้อค่ะ
Som vi kommer förhoppningsvis
สมกวาง
delen av resan som är lite mer
ไปซื้อมาละสมกวางสมมัน เขาใหญ่ๆแม่จ้ะแล้วก็อัน เขาใหญ่ๆแล้วก็โตคืองัวคือควายเฮาเนี่ย
Och då kände jag att
Eller får inte öppna TV. Jag kommer in.
Ja, men det var ju bara för att det var det jag hörde. Jag och Therese.
Men då skulle du kunna fråga.
Stark. Spicy.
Stark. เผ็ด เผ็ด
Peppet.
เผ็ดเผ็ด เผ็ดแต่ก็อร่อย อืม กินอย่างเดียวเลยค่ะพี่น้องเอ้ย ข้อยหิวข้าว ไปย่างในเมืองมา กินกระเพาะฝรั่งมันก็บ่แซ่บ มื้อเช้าไปหาหมอ ตรวจเลือด บ้านเฮาก็บ่ได้อัน นี่จังซี่เด้อจ้ะ ตับเนี่ย บ่ได้เด้อค่ะตับตอนใหญ่ๆจ้ะ Nej, bitte, så kunde jag äta. ฝรั่งสิกินไหม <laughs> ไม่ได้ขมเหรอ ฝรั่งนี่ก็แปลกของเขายำมันจะแซ่บอยู่คืออยาก กินเจ้าก็ลงตายเขาน่ะ <laughs> กินบ่ได้ดอกเฒ่าเอ้ย มันขม ซื้อโทรศัพท์ใหม่จ้ะ แฟนพาไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ ไทย
Nej, Nepal, Indien.
เขาลงจะค่ำกันจ้ะพี่น้อง แฟนของเขามา จานหนึ่ง แล้วก็กินน้ำจ้ะ ไปมักกินเขาก็กินไปเลยล่ะ ผักอะไรมีกระจับใส่กินตามเกิดตามมีได้อพี่น้องเอ้ย ตลาดมันก็ มีมั่งบ่มีมั่งนะจ๊ะบางครั้งเขาก็ไปซื้อบ่ทัน ถึงได้ปลูกกินเองนี่แหละ เนื้อก็งามอยู่จ้ะซื้อมานี่ ไปสิซื้อมาเฮ็ดสู่ลูกกินลูกก็บ่ได้มาซะละมื้อนี้ ลูกชายก็มักกิน มือดีขึ้นดีสิเปิดโตลูกไส้ละ มักอยู่แนวคือแม่ บ่ได้เฮ็ดแนวแบบไผดอกเด้อจ้ะแต่ว่า เห็นเพิ่นเฮ็ดก็กินเอาของก็มักกินอยู่แล้วแล้วบ่ได้ทายลง ถ้ามักก็เปิดฝากกดไลค์กดแชร์ให้นะ อาได้มีคนติดตามอยากเฮ็ดลองเบิ่งว่ามีคนติดตามบ่ มักกินคือกันมา มันก็กินมันจะแซ่บอยู่น้ำลายมันเอียดๆอยู่ เจ้าของเฮ็ดสิมีคนอื่นน้ำลายนำบ่นอ สบายสบายบ้านนาเด้อจ้า หมูเด้ง ค่ะ บ่ได้กินดอกเนาะ ดอก ยังแต่เฮาสิอยากบ่ไอโดแมทอะไร อ่อนเฟ้อ ดูซอดูหุ่งดิถามแล้วว่าจะอิ่มหรือบ่ บอกว่าหิวข้าวแอลหิวข้าว ก็เลยเฮ็ดให้ซั่นดอก
Stängt av eller?
แซ่บ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ